นี่ครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูภาทิ์ตกนะครับดิมแม่น้ำดำนอยเมื้อไหร่คะมาแล้ว สวัสดีครับทุกคนว้าวฮ่า เอาอย่างนี้พี่ยังไงบุกพักกับสังข์ไปผมจอตอนเช้านัทมีจะกดดันผมผมเลยกลับมาเช็ดน้ำตาที่ชายทะเล ไปทะเลดีกว่าดูชมพาทที่ตกครับน,นั่นกับพาทที่ใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวไหน,น,นได้อะไรมาได้อะไรมาปูครับได้ปูเต่างขึ้นมะเดียด๋วยวๆต่างขึ้นนะสุดใจมาก